ทักทายสบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนพอกันดีกับพ่อหวันพี่น้องเอ้ยอืมหนาวพี่น้องลมพิลึกขี้ฝุ่นจังมานั่งลบกันอยู่นี่มื้อนี้กาหน้าเพิ่นมาเล่นนำ
เป็นหยัง
มาเพิ่นมาหาน้องเมฆอ่า
แต่มาอยู่ปากเซบ่ได้มาหาขวัญอ่ะสบายดีพี่น้องมาลินหน่อย
อืม อืม อ้าวเพิ่นมาเด่นแต่บัดอ้าวตาเมฆสบายดีพี่น้องกันนี่นี่นี่เห็นบ่เห็นบ่เนี่ยเห็นบ่พอพอมาเพิ่นก็โอ้อารมณ์ดีขนาดพุ่นน่ะ
มาลินน้ำพอถามมา
เออ
มาแป้งกอกให้แม่เพิ่นเลยพี่น้องตอน
มาแปลงกอกมาแปลงกอกน้ำให้ตาเมฆอืม
กอก
แล้วแล้วบ่
มัน
อืม
มันมันคัก
การแปลงกอกน้ำมาตาเมฆอืมพอดีพะวันก็ ย่าง หน้ากากหมูเพิ่นกิน เนาะกินบ่แม่กินบ่ ฮะกินบ่บ่แม่
นี่
อืม
กินแล้วนะครับ
อืม เพื่อนเพื่อนเห็นพอว่ามันดีใจ โอ
ตามมาลิ้นเราได้
้ ได้ยินเสียงรถอยู่บ่ได้ อืมแน่นได้เพิ่นนั่นน่ะอืม มาเบิ่งเบิ่งหน้ากากหมูก่อนพี่น้องเอ้ย นี่ย่างหน้ากากหมูเอากลับเบิ่งเบิ่งหั่น
ก็คือสิ มักลายมือเนาะเบิ่ง
อืม มักจะดีนี่ อ่า หน้ากากหมูพี่น้อง
กระเพาะมันบ่
มีกระเพาะมีหน้ากากพี่น้องกระเพาะอืม ย่างร้อนๆกิน
กระเพาะมันต้องไว้กลางเนาะ
ยามหนาวนี่อืม เออกระเพาะไปกลางมันสุกมันสุกยากอืม นะเด่นไปสังกันนั่น รถบ่นี่นี่ทั้งนี้ทั้งนี้เอานี่ขึ้นเอานี่ขึ้นเอาแกกล้วยรถแกกล้วย รถแกกล้วยเร็วเร็วเร็วรถแกกล้วยเร็ว ดึงดึงไปรถแกกล้วยบืนบืนน้ำที่ล่ะบืนบืนน้ำเร็วเร็ว รถแกกล้วยนะ โอ้อากาศพี่น้องเอ้ย ขี้ฝุ่นพิลึกพิลือ
อมเนาะ
อืม
เป็นสองสามมื้อนะ หนาว
เฮ็ดเวียกก็ใจได้นี่
แถวบ้านแล้ว
โอ้เลยเฮ็ดแถวบ้าน
ครับ
อืม งานกับพ่อได้เฮ็ดอยู่เนาะงานเนาะ เราก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานซุมื้อซุมื้อเป็นไดอ้ายพันธุ์ อยู่ดีมีแรงพ่อแม่
เอออยู่ดีมีแห้งไปไปมา
อืมไอ้เบียงแล้วก็อยู่หั่นสบาย
อยู่ล่อและขายเครื่องอะไรกันเนี่ย
ดีแล้วเราออกกำลังกายไอ้เบียงนะ เราออกกำลังกาย เราแข็งแรง
เราไม่อยู่แล้ว
เราแข็งแรง นกใหญ่บ่ได้ไปนำเราบ่
โอ้โห
ตาบ่ได้ไปเราบ่ได้ไปนำนะ
ไป ตามเพลงมันเนาะคนบ่เต็ม
แล้วแต่แล้วแต่เพิ่นเนาะ
แล้วแต่อารมณ์
คืออารมณ์ดีแท้นะฮะบ่ตาเมฆ คือจะอารมณ์ดีแท้เพิ่นน่ะเพิ่นน่ะโอ้เพิ่นไปเอานั่นมาได้น่ะเพิ่นไปไป ไปเพิ่นไปเอาตัวใหม่มาเลยตัวใหม่มาเลย อืมส่วนไปเพิ่น เห็นพอว่าก็ดีใจทุกคนวิ่งทุกคนเพิ่น บ่เคยขาดไปบ่ไปบ่ พ่อเฒ่าสิพาไปนี่ไปตลาดไป พ่อพาไปตลาดไป อืม มันก็มา หาลูกคนนี้เลยแล้วกันนะก็ได้ เนาะ ก็มี เอฟ ซี บางคนก็คอมเมนต์มาพอวันนี่แหละถามเรื่องเขาเนี่ยอืมว่า พอวันอย่าหลอก เอฟ ซี อย่าอย่าหลอกอย่าตัว เอฟ ซี ได้ว่าซั่นนะ บ่ได้ตัวไปหลอกแล้วเขายังบ่ทันยังบ่ทันอันนี้หรอกมีแต่ว่า เป็นหมู่เป็นกองกันแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ บางคนก็ว่าพอวัน กลุ่มพอวันนี่หลอกลวง เอฟ ซี ว่ากันหน้ากันนางอ่นอยู่นำกันแล้วดีกันแล้ว มันบ่แม่นดอกพี่น้องเอ้ยบ่แม่น มีแต่เขาหักแพงกันเป็นหมู่เป็นกอง เอ่อมาเที่ยวมาหาลูกหาเต้า สะอุ่นแล้วก็มีผู้บ่าวอะเด้ เนาะ อ่า มีแต่กันน่ะว่าท่านมี ยังโสดกันน่ะยังโสด <laughs> บ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อว่าพอวันก็ถ่ายคลิปของเขาก็โอเคอยู่กับยอดวิวก็ ดีอยู่เนาะก็ดีขึ้นดีกว่าพอวันไทยดีกว่านำครอบครัวพอวันเนี่ยมันก็ โดนๆถ่ายเทื่อนึงก็บ่ละมากันพี่น้องเอ้ยเฮ็ดคลิปก็หวังยอดวิวเนาะ บางอย่างแต่ก็บ่ได้ตัวได้ต้ม เอฟ ซี ดอกพี่น้องเอ้ยเนาะเข้ามาคือพอวันมาจังซี่นี่เราก็มา แต่พอวันเมื่อบ้านเราบ่เราบ่ค่อยได้มาดอกเนาะ พอวันมาแล้วก็มาเล่นนำอืม มาได้สี่ สาม สี่มื้อแล้วเข้ามามื้อนี้แหละอืม ก็ให้เข้าใจเนาะ เอ่อเขาก็ ต่างคนต่างอยู่นั่นแหละแต่ก็เป็น เฮ็ดหน้าที่เป็นพ่อที่ดีเป็นแม่เป็นแม่ที่ดีของลูกก็มาหากัน เนาะ ไปไปมาๆมันยังคนว่ามีเวียกหยัง มีเวียกหยังก็ ที่ว่ามันหนักมันหนาน่ะเราบ่มีผู้ชายก็โทรหากันน่ะมาเฮ็ดให้คือมื้อนี้ก็มาแปลงก๊อกน้ำ เนาะ แปลงก๊อกก๊อกน้ำแล้วก็มานั่งเล่นกับพ่อวันพี่แหละเนาะก็บ่มีหยังหรอกแล้วเขาก็ฮักแพงเขาบ่ได้เครียดและขมกัน เนาะให้เข้าใจนำกันเนาะพี่น้องเนาะ เอฟ ซี ที่ว่าบ่เข้าใจหั่นนะ ที่ว่าพ่อวันนี่เขากลุ่มว่าหลอกลวงว่า เอฟ ซี ว่า เอ่อเขายังบ่เขายังบ่ทันอันนี้ เขาเอากันแล้วอยู่นำกันแล้วบ่แม่นพี่น้องเอ้ยยังยังยัง อืมยังคือสิเป็นไปได้ยากอยู่หรอกเบิ่งนะ อืม แล้วแต่เขาสองคนนะก็บอกก็บอกไกเห็นเขาดีกัน เห็นเขาปากเขาคุยเขาอันนี้กันก็เออ ก็ดีเขามาหาลูกหาเต้าเนาะเข้าใจนำกัน อืมที่คิดไปทางอื่นได้ <laughs> บางเว้ากับ เอฟ ซี บางคนเนาะพี่น้องเนาะอืมไป เออสงสารนี่สงสารหมก ตาเมานี่สงสารตาเมานี่นี่นี่เห็นว่าตาเมานี่ตาเมาหอมหอมสวรรค์นะหอมกันเร็วหอมกันหอมสวรรค์เร็ว หอมกันหอมสวรรค์เร็ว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 อืม แม่ก็จะซ้ำลูกหลาอืม ซ้ำลูกหลาได้นี่นะ ลูกหลาได้นี่ลูกไส้หลาได้นี่ นะมือขวาไปหน่อย พอแต่ไปหน่อยยึกยักได้หายกากเลยนะ ฮะ อืมสิเว้าเด้พี่น้องจังได๋ก็เว้าเป็นนะอืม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 
อยากเว้าแล้ว
อยากเว้าแล้วเพิ่นอยากเว้าแล้ว
บางคำก็ชัดเจนได้เว้า
อันนี้นะ บางคำบางคำมันก็เว้าแล้วพี่น้องเอ้ยเว้า อืม กิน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 ปากเขาเอิ้นว่าเด็กน้อยนักปากปากนักอืมเนาะ
ปากนะ
นางบุญทวีอาบน้ำหรือบ่น่ะ
อาบแล้วหนาว
หนาวบ่
บ่หนาวเนาะอาบน้ำมัน
<laughs> โอ้อาบน้ำอุ่น
ย่างหมูก็น่ะ
ย่างหมูเลย
มาหอมอยู่
นี่หอมหุยๆเลย
อืม ไปหน้า
โอ้โทษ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 เอ๊ะไกลแล้วไกลแล้วหน้ากากหมูพี่น้องนี่นี่นี่อืมอืม
เออซอยซอย
ไกลแล้วไกลแล้ว จวดจวดด้วยนะ
ก็นะ
อืม โอ้ยโอ้ยพอดีใจเพิ่นพอมาดีใจ
หา
อืม รักเก่ากับคอยสัญญาณกับคอยนี่ดอก อืม
อืมเริ่มมันรัก
ลมขี่ฝุ่นขี่ไงพี่น้องเอ้ยทั้งเฮือนแหน่บ่ถีบ
โม่เลยเนาะโม่เลยเนาะ
อืม อืมอ่ะไกลแล้วไกลแล้วพี่น้องเอ้ยอืม สามสั่น
ของว่า
อืม หูมัน เอ่อยามหนาวเรากินต้องกินมันๆเนี่ย <laughs> อืม ไปได้ละซอยบัดนี้ เอ้ สามสั่นสามสั่น
อ๋อ น้ำมันมันอยากออกเนาะ
ซอยตอนน้อยๆแล้วก็ได้ เอออะไรแล้วเออนี่
ง่ายบ่
อ่าเบิ่งซิมมึงจักตอนมึง
กินได้ไหม
อืม ครับผม หอม แม่มาแม่มาแม่
ซอย
เอาเลยแม่แม่แม่ มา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 
ไปท้อง
เร็วเร็วเอาไปลูกนะ อืม จับใส่ปากเขา กินหมดล่ะ กิน จับอยู่แล้ว
อืม
ไปไหนท้อง
เรียกเลย
ไปเบียก เด็กบ่ให้ไปนำบ่บ่ต้องเอาน้องไปนำดอกย่านขับรถขับล่าง
จ้า
นี่กินวิธีกินมันๆเนี่ยต้องกินกับสมผักพี่น้องเอ้ย แกเลี่ยน
เพิ่นยิบใส่หมด
อืมแกเลี่ยนอืม กัดเผ็ดดิบอืม สมผัก สมผักเสียน อืม
บัวน้ำ
อืมแซ่บบ่เนี่ย แซ่บบ่ หืม จะกินได้แต่หมู สมผักจะกินบ่ไรนี่แก้มนี่พี่น้องเอ้ย แกเลี่ยน
หน้ากากมันบ่นี่
หน้ากากข้างหน้ากากข้างหู อืม แซ่บ แซ่บบ่บุญทวี
มืดมืด
อืมง่ายครับ
ได้มืดครับอืม
อืม อืมแซ่บบ่แม่ กินได้บ่เกี่ยวอะไรบ่เนาะ
ได้เราอย่าง
อืม อืมเรื่องหูมัน นี่หู ปาดน่ะ คุยกับสมพักเนี่ย มาพริก เข้ากันเป็นยังเนี่ย อืม
เป็นผักบัว เฮ็ดได้มั้ง
หาตัวลมเอาจอนให้ลูกนะ นะ
มันจะว่ามันไหนมั้ง
หืม มันเกี่ยวอะไรวะล่ะ
โอ้ยมันจัก
อืม มาหน่อยเนี่ย มาหน่อยแซ่บป่ะ แซ่บ อืม
อืมมันจะกินเลย
ไหวกินมะกล้วยหาหน่วย
อืม
ว้าวเลยนะเต่าแล้วมันหอนเด้อ อืม
<laughs> เด็กน้อยเอ้ย
อืม ผัดข้าวเคียงเลยพี่น้องก็แซ่บ
เป็นยังไงล่ะ
อืม บ่ต้องบ่ถือหรอก น่าน่าน่า ผู้สาวมาทางไหนผู้สาวทางไหนมาน่ะ เพิ่นเบิ่นมาบ่ยะ <laughs> ผู้สาวเบิ่นเบิ่นมาบ่ยะน่ะเอ้ย นั่น โอ้ เพิ่นเพิ่นเพิ่น อืม
แล้วเราบอกกินแล้วมาทาบานเลย
<laughs> แก้หนาวแก้หนาว
กินแล้วเจ้าแล้ว
อืมไป
เอาผักอันนี้ไปอาบน้ำก่อนแล้วน้อย
เจ้านายยังอาบเอ้ย นั่งเดี๋ยวก่อน อืม เออเออเออ เดี๋ยวเบียร์ในตู้เย็นนี่ได้ส่ง
ไม่ยากแค่เต้านะ
เออ
สบายดีจ้า
ย่างเวียดย่างไป
เออเนาะ ผู้บ่าวคือนางกบหนายผู้บ่าวน่ะ
ที่โตวัน อันนี้เป็นทางปากเล่นไหน ตุกนี่แหละบ่บ่ให้ตรงตรงเลยนะ เขาสิ มันอะไร ผักเต้าเนาะ เลยได้ยังมาจากนั่งกินบ่
อืม
นั่งกอดกระหุบอยู่ที่ตัวนะ
<laughs> หนาวบ่อ้น
นั่งก่อน
หนาวหนาวก็ยับไปใกล้ๆสิเตาไฟอันนี้
มายับมาพี่นะ
เออยับกันไปใกล้ๆกันตัว ยังก็อุ่น <laughs>
ก่อนหนึ่งวันครับ
อืม เออ
บ่มีหยังบ่ขึ้นมานั่ง
ได้อยู่บ่ไฟฟ้า
รักเขาน้องไป
ตักข้าวนอกกันยิบใส่ปากในตอนน่ะ
เดี๋ยว
มีอะไรพี่น้องเอ้ยเนี่ย เพิ่นก็มาบ่แม่นว่าพวันนี่ถามตัวจริงเลยว่า มี เอฟ ซี เพิ่นว่าพวันนั่น ร่วมหัวกันหลอกลวง เอฟ ซี ว่าเขาอยู่นำกันแล้วว่าซั่น <laughs> แม่นบ่อ้น <laughs> ว่าเขาอยู่นำกันแล้วว่าตัว เอฟ ซี ว่าซั่นบ่แม่นพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวไปสิ
ครับ มาแนะนำแบบหมู่กองมาหาลูกหาเต้า ดังอ้นเราก็คันว่ามีเวียกมีงานที่ว่าเราอันนี้เราก็
มาสอมได้ให้
เออโทรหากันหามาเฮ็ดมาเฮ็ดให้บ่มีผู้ชายแล้ว
เมื่อนั้น
เราก็บ่มีผู้ชายเนาะคือวันเว้าหั่นแหละบ่แม่นหรอกพี่น้องเอ้ยเขาก็
พ่อ
ฮักแพงกันเป็นอ้ายเป็นน้อง เนาะน้ำอ้ายน้ำน้องนั่นแหละ โอ้ยหนาวเด้บัดนี้เนาะ ใส่ว่าเสียบเอาหลังเข้มเพชรเนี่ยนั่นนั่นนั่นหนังเข้มเพชรแกงขี้เหล็กเนี่ย
นางเต็ม
หนังเข้มก็มีอยู่ว่าที่แกงขี้เหล็กมันมามาเอา เอาพักกันกินพักกันกิน เมฆเอ้ยเมฆเอาป้อนเขาน้อง
เจ้า
เปิดเปิดมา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 ใส่สีน้ำที่ โอ้หนาวหนาวพี่น้องเอ้ย
มันบ่มีดอกอัน
เอาโอเคพี่น้องเอ้ย
ข้าว คนไม่อยากเข้าแล้ว
หนาวหลายพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ฟังกันที่ลาไปก่อนเนาะ ขอบใจทุกแรงทุกเมนขอบใจทุกกำลังใจ
เราเห็น
เจอกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ สบายดีบ๊ายบาย เมฆ